ดีค่ะวันนี้ก็ได้มาวัดภูหลวงกันนะคะ พระอาจารย์จะสร้างโรงครัวนะคะ เสากี่ต้นนะ24ต้น เอายาลงก่อนหัวหน้าเดี๋ยวหนูถ่ายเอายาเก็บไว้ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวหนูผ่านไป
อย่าชูมันว่านะ อย่าชู
อันนี้คือตาบีนะเนี่ย <laughs> ตาบีตาบีค่ะมาทำบุญกันนะคะ กี่ต้นสาวกี่ต้น เสา24ต้นนะคะเทหลุมละกะละมัง อ๋ออันนี้คือใครเอ่ย ไม่รู้จัก <laughs> อันนี้คือใครเอ่ย <laughs> โอ้โหตาบี ตาบีตาบีไปไหน
นี่ค่ายดากวะนี่นี่นี่
<laughs> อารมณ์ไม่ดีฝนตกอารมณ์ไม่ดี <laughs> ขยันนะไปจากขยัน ขยันทำบุญนะมอกเอ้ยฝนจะได้ตก ของใครของมัน <laughs> ร่วมด้วยช่วยกันนะพระก็ทำงานนะคะ ครูปะตอง นี่ <laughs> พระเป็นเจ้าภาพนะนี่งานพระพระเป็นเจ้าภาพ <laughs> นี่ถือแผนกถือกล้องนี่สบายนะไม่ต้องทำงานเดี๋ยวลงกล้องค่อยทำงาน <laughs> เสียงนะ
5 นาทีอยู่ตอนนี้
ค่ะ
ได้จะโตตะมอกป่า
ได้กบได้กบฝนตกได้กบไม่ได้ปลา
ปลาหลายโล
อาใส่ทรายบ่
คู่ยังค่า
คู่คาอยู่ ตะพุนเอาทรายก่อนเด้อเอามาคนนี้ก่อน เดี๋ยวคนทรายก่อนนะ คนบ้านเราเยอะนะวันนี้นะแม่ เอาทรายก่อนเดี๋ยวหนูหิ้วช่วย ปะดอนเอามาถังทรายเลย
นั่นก็ใช่อันนี้ก็ใช่ เปล่าเจ๊เปล่า
ซับมึง โอ้ ย ลืมนั่นแหละกว่า
ก่อนเป็นประเทศไหม
อะไรอ่ะ
เอามาเอามา
เอาลงเลย
เรายังไม่ได้กิน
เออเป็นสองสายไป
ใช่ไม่ได้ใช่ค่อยหมด
สอง สี่
มาเทให้หน่อยสิ ตั๊กแตนมาเทก่อนสิ
เทอย่างอีก
เททรายนี่
หิวมาแล้วกระโทกเลยเอ้ย
ได้กี่คู่แล้ว
ไปไวขนาดเลย
เอาอันนั้นเลยก่อนนะ เอาโพมาตัก
สองถังเด้อ สองถัง
อีกสองถัง อันนี้บ่ มาอีกสองคู่ โถนเธอพอดีนะมันบอกว่า
เดี๋ยวมันเต้นไม่ได้ เอาเกินกำลังนะ มันยอกแล้วมันไปไม่ได้ละ
เนาะโถนเนาะ
เอาแล้วครับ เอาต่อ สอง สอง ครบแล้ว
ครบแล้ว ครบแล้วเด้อ ครบแล้ว มันเนาะลุงเนาะ
พ่อโต้นุ้ยมาอยู่บ่ นุ้ยมาอยู่บ่
ยังบ่ทันมา
แล้วมีจะได้
วางโลด มาละ แล้ว ลุ่มนี้แล้วนี่ เออ ครบแล้ว หมดแล้ว เหลือลุ่มนี้ด้วย นี่ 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 เออ บ่ บ่ มันเปื่อย
อันนี้ยังไม่เทใช่ไหมหินนี่
ยัง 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 รอก่อน
รอกันยาย อ๋อ คุเต็มอยู่นู่นน่ะ เดี๋ยวเครื่องร้อนนะ เดี๋ยวเข้าร่มก่อน เดี๋ยวเครื่องร้อน เดี๋ยวมันจะถ่ายไม่ได้ อุ้ย กางเกงหลุดแล้ว อยู่กับครูบาตองนี่แหละ ใช่ ยางหลุด
อ๋อ ครบแล้วบ่นี่ปูนนะ
ฮะ
ปูนครบแล้วไหน
เดี๋ยวอยู่กับครูบาตองนี่นะ เดี๋ยวให้ทิปครูบาตองก่อน
หมดแล้ว
เอาหิน ตรงนี้ ป้าดอน เดี๋ยวจะไม่ได้ไปรำเด้อ เขาไม่ได้กลัวเจ้านะ
ก็ไม่กลัวก็ไม่เป็นไร
เอาอะไรคืนไป เดี๋ยวหนูถูกรางวัลที่ 1 หนูก็จ้างยายมาลำ ใครจะถูกบุหรี่
ว่าหนึ่งนะเด้อ
เขาจะไปกินเอง
จะไปซื้อ
ครบหรือยัง
ใช่บ่ ใช่บ่
พอแล้ว พอแล้ว
โน่น พวกกระมองโน่น พวกตา
พุ่น ผมพุ่น กระบะพุ่น
โน่น
กระบะตั้งดีๆ เอาตรงๆ เด้อ ยัง
นี่เลย นี่เลย
โอ้ยเนาะ
พี่เขียวไม่ต้องอ่อน
<laughs> เพิ่งลงคลิปไม่ได้งานเลย ถือแต่กล้องทำคลิป นี่ถือไม้มาตั้งแบบนี้แล้วก็ทำงานเนี่ย เนี่ย เนี่ย เอาคุมา เอาได้สองคุไปกินน้ำแล้ว <laughs> หางเครื่องนะนี่ หางเครื่องเรา <laughs> หางเครื่องทำเป็นทุกอย่างเลยนะ
ทำได้ทุกอย่าง
อ๋อ 8 นาทีแล้ว หนูจะได้ขอลงไลฟ์นะ
เสือลาย
เสื้อลาย
เสือลายใส่หมวก
ไหน
เอามาแต่เช้าดิ
อ๋อ สีส้มนี่เหรอ โอ้ย
นี่ นี่ บอกกำลังดิ้นน่ะ มาแต่ของ
ค่ะ เดี๋ยวเอาภาพไกลก่อนนะ อยู่ตรงนี้นะ เอาภาพหมู่ก่อน เดี๋ยวสักหน่อยค่อยลงนะคะแม่ แดดมันร้อนมาก เนี่ยคันนึงขยับไปได้ เต็มหมดเลย
มาครบคณะข่าวทีมงาน ของค่อยมาลงไปไหม้เด้อของค่อย
โอ้ย ไม่ได้หมู่ หลายที่เลย วิ่งเยอะแบบนี้
ไปพูดก่อนก็ได้
หมอไฟบ่ หมอไฟกับหมอนี่นะ หมอท่านนี่ ลบๆ หมอใหญ่นี่เป็นหมอ เออ แม่น หมอ
เต็ม ไม่สวย เอาหมูกระโดดไม่ได้ เอาไว้กาแฟขึ้น กาแฟลุงหลัดอะ
ของเขาน่ะ
เห็น เห็น เห็น
ลุกบ่ได้
เห็น
นอนหามือหาที่ลุกไปหาหมอลุกไปได้ มันใจมันถึกเด้เนาะ มันถึก หาหมอ 50 บาทก็ได้ ยังมัน
อย่างเดียวเหรอวันนี้ ไปจ้างคุณตักกินเด้อ
ไปเดินนึงไม่ได้ เฮ้ย ไปเลยไป นี่แหละ แล้วมาค่อยไปประเทศจะส่ง ส่งเขาเอาเจอเห็นเป็นนะ เห็นไม่เปล่าจะส่งเขาเท่าไหร่ได้ มันจะเปล่าจะส่งเขา ไม่ได้บ่ โอ้ มันนั่งอยู่ได้ เออ ทีมงานเขา
ได้แล้วเหรอ
แม่น
จะเอาช้อนกูเปล่าไปบอกเลย
ก็ได้ คนน้อยแม่น่ะลูกมันก็ยังเอาจังยังบ่ บักบอมมัน บักบอม บักอันนุ่มไปเอาลูกมัน บักเติร์ดนะ เอาลูกมันเลย เออ บักมันน่ะ ซี่เด้อบัก เราก็เป็น มื้อนั้นเด้ มันไปแล้วเย็ด พอหาไปเฮ้ย มาแล้วเย็ดตีนปัก ว้า มึงเป็นนักเลงแต่เย็ดตีนปัก
ถ้างานสบายน่ะเขาจะอยู่ เอาคุกเข้าไปข้างในพี่ยาย
แม่งกว้างเจ้าลูกเอ้ย
มึงหิวหิน
ว่าอยู่กำเนี่ยกินยาครับผม
เออ เอามา เอามา
มันเว้าตายได้พอ
เอามันบอกให้ฟัง
พอหรือยัง